เปิดตัวไหมนะแบบนี้โต้งทูพีไฮโซแพทโพสต์ภาพคู่สุดหวาน แบบนี้เรียกว่าเปิดตัวไหมนะ หัวใจกลับมาเป็นสีชมพูหรือเปล่า เรียกว่าถูกจับตาเรื่องหัวใจมาตลอดสำหรับโต้งทูพีหลังจากที่เลิกลากับพลอยเฌอมาลย์ เพราะไม่ว่าหนุ่มโต้งทูพีจะถ่ายรูปคู่กับสาวคนไหน ก็เอ๊ะทันทีว่าเป็นหวานใจคนใหม่ของหนุ่มโต้งทูพีหรือเปล่าขึ้นมาทันที และโมเมนต์ล่าสุดอวดภาพคู่ทั้งสองฝ่ายยิ่งตอกย้ำความชัดเจนหรือเปล่า เมื่อล่าสุดหนุ่มโต้งทูพีเสิร์ฟภาพคู่กับไฮโซแพท ขณะที่ทางด้านฝ่ายหญิงก็โพสต์ภาพคู่กับโต้งทูพีเช่นกัน แถมหนุ่มโต้งก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งอีโมจิหัวใจกับโพสต์ดังกล่าวของทางฝ่ายหญิงด้วยเช่นกันสำหรับไฮโซแพทโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเธอเป็นดีไซเนอร์เจ้าของแบรนด์เครื่องประดับชื่อดังอีกด้วย อย่างไรก็ตามทั้งคู่จะสานสัมพันธ์เป็นคู่รักกันหรือไม่ ก็ต้องรอฟังชัดๆ จากปากของทั้งคู่กันอีกทีดีกว่าค่ะ